คุณคงรู้จักหน่วยซีลหรือ Navy SEAL หน่วยรบพิเศษของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของ Navy SEAL ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ จุดกำเนิดของหน่วยซีล จุดกำเนิดของหน่วยซีลนั้นมีรากฐานมาจากสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ทางสหรัฐได้มองเห็นถึงความสำคัญของการมีกองกำลังลาดตระเวนชายหาดและการป้องกันชายฝั่ง จึงทำให้เกิดการร่วมมือกันของสามภาคส่วน นั่นก็คือกองทัพบก นาวิกโยธิน และโรงเรียนทหารสอดแนมและจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกแห่งกองทัพเรือ โดยความร่วมมือนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่สอง แต่ในช่วงเวลานั้นก็ยังไม่ถือว่าเป็นหน่วยงานใหม่อย่างเป็นทางการ จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ที่เป็นยุคสมัยของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี เขาได้เล็งเห็นความสำคัญของหน่วยงานดังกล่าว จึงทำการเพิ่มเงินสนับสนุนให้กับทางกองทัพในการสร้างหน่วยรบพิเศษขึ้นมา จากนั้นหนึ่งปีให้หลัง หรือก็คือปี หนึ่งเก้าหกสอง หน่วยรบพิเศษของกองทัพเรือสหรัฐ หรือที่รู้จักกันในนามของ Navy SEAL ก็ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยหน่วยซีลนี้เต็มไปด้วยบุคลากรที่มีความสามารถสูงทั้งสิ้น ซึ่งในปัจจุบันก็มี Navy SEAL ปฏิบัติหน้าที่อยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ คน อีกทั้งยังมีหน่วย เอส ดับเบิลยู ซี ซี หรือพลประจำยานลำน้ำสงครามพิเศษอีก หกร้อย คน ที่ทำหน้าที่สนับสนุนงานของหน่วยซีลอีกที อันดับที่ เก้า ซีลทีม สำหรับภายในหน่วยซีลนั้น พวกเขาเองก็มีการจัดกลุ่มแบ่งส่วน มีการแบ่งหน้าที่กันทำงานและมีศูนย์บัญชาการเช่นเดียวกัน โดยทีมที่แบ่งออกมานั้นก็มีหน้าที่และภารกิจที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่นทีม วัน และทีม ทู ที่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะประจำการอยู่คนละภาคพื้นที่ แต่ทั้งสองทีมนี้ก็มีบทบาทในการสู้รบ การต่อต้านการก่อการร้าย และการดำเนินภารกิจลับต่างๆ หรืออีกหนึ่งทีมที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากก็คือทีม ซิกซ์ ที่พวกเขาเป็นทีมที่สามารถสังหารอุสมาบินลาดินได้สำเร็จ โดยที่ในปัจจุบันภายในหน่วยซีลนั้นมีการแบ่งทีมออกเป็น แปด ทีมหลัก คือกลุ่มที่หนึ่งประกอบไปด้วยทีม วัน ทีม ทรี ทีม ไฟว์ และทีม เซเว่น กลุ่มที่สองประกอบไปด้วยทีม ทู ทีม โฟร์ ทีม เอท และทีม เท็น ส่วนทีม ซิกซ์ นั้นกล่าวกันว่าเป็นความลับของทางราชการ ซึ่งนอกจากจะมีทีมหลักอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว ภายในหน่วยซีลยังมีทีมสนับสนุนอีกสี่ทีม อันได้แก่ทีม เซเว่นที และทีม เอททีน ซึ่งเป็นทีมสำรอง และยังมีทีมยานพาหนะจัดส่งทีม วัน กับทีมยานพาหนะจัดส่งทีม ทู อีกด้วย อันดับที่ แปด สัปดาห์นรก เนื่องจากหน่วยซีลนั้นสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางทะเล บนบก และบนอากาศได้อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งการที่พวกเขาจะทำอย่างนั้นได้ แน่นอนว่าพวกเขาต้องผ่านการฝึกฝนและบททดสอบสุดโหดมาก่อน ซึ่งหนึ่งในโปรแกรมการฝึกสุดโหดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากของหน่วยซีลก็เป็นที่รู้จักกันในนามของ Hell Week หรือสัปดาห์นรก ที่พวกเขาจะใช้เวลาฝึกอยู่ ห้า วันครึ่ง แต่ต้องบอกก่อนว่ากว่าที่จะมาถึงขั้นตอนของการฝึกสัปดาห์นรกได้ ผู้เข้ารับการฝึกต้องผ่านการทดสอบด่านอื่นๆมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกขั้นพื้นฐาน การว่ายน้ำ การต่อสู้ การใช้งานและการรื้อถอนยุทโธปกรณ์ และยังมีการฝึกมากมายอีกหลายอย่าง จากนั้นเมื่อพวกเขาก้าวเข้าสู่สัปดาห์นรก การทดสอบและการฝึกฝนนั้นก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว ซึ่งตลอดทั้งช่วงเวลา ห้า วันครึ่งนี้ พวกเขาต้องฝึกปฏิบัติการในอากาศที่หนาวเย็น เปียก และไร้ความปราณีใดๆทั้งสิ้น จนแรงกายของพวกเขาแทบจะไม่มีเหลือ สภาพจิตใจถูกกดดันอย่างหนักกว่าที่เคยมีมา พวกเขาจะถูกทดสอบความเจ็บปวด ความอดทนต่อความหนาวเย็น การทำงานเป็นทีม ฝึกฝนการมีทัศนคติที่ถูกต้อง และเพิ่มความสามารถในการทำงาน ภายใต้ความเครียดทางกายและจิตใจสูง โดยตลอดทั้ง ห้า วันครึ่งนี้พวกเขาจะได้รับอนุญาตให้นอนเพียง สี่ ชั่วโมงเท่านั้น และเหนือสิ่งอื่นใด ทั้งหมดนี้คือการทดสอบความมุ่งมั่นและความปรารถนาของพวกเขาว่าต้องการถูกบรรจุเข้าเป็นหน่วยซีลอย่างแท้จริงหรือไม่ซึ่งโดยทั่วไปแล้วในช่วงเวลาของสัปดาห์นรกนี้จะมีคนที่ผ่านไปได้เพียงหนึ่งในสี่เท่านั้นส่วนที่เหลือนั้นก็เป็นการลาออกหรือไม่ก็สอบตกนั่นเอง อันดับที่เจ็ดนักบินอวกาศ หลายคนอาจจะไม่คาดคิดว่าจะมีสมาชิกในหน่วยซีลที่ผันตัวเองมาเป็นนักบินอวกาศของทางนาซาซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าวิลเลียมเชพเพิร์ดโดยสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่สนใจไม่ใช่เพียงแค่การเป็นนักบินอวกาศเท่านั้นแต่มันคือการตอบคำถามของเขาในช่วงที่เข้ามาสัมภาษณ์โดยทางเจ้าหน้าที่ของนาซาได้ถามเขาว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดซึ่งเขาก็ตอบไปว่าการฆ่าคนด้วยมีดจนหลายคนอาจจะคิดว่าคำตอบแบบนี้อาจจะทำให้เขาไม่ผ่านการคัดเลือกแต่ทว่าเมื่อรวมมันเข้ากับปัจจัยอื่นในทุกๆด้านสุดท้ายแล้วตัวเขาก็ผ่านการคัดเลือกจนได้เป็นผู้บัญชาการคนแรกของสถานีอวกาศนานาชาติและนอกจากนี้ประวัติการทำงานของเขาเองก็ไม่ธรรมดานอกจากจะเป็นสมาชิกในหน่วยซีลแล้วเขายังเคยเป็นนักบินวิศวกรเครื่องกลอีกทั้งเขายังเคยผ่านภารกิจต่างๆที่ต้องเผชิญกับความกดดันทั้งร่างกายและจิตใจมาแล้วมากมายอีกด้วย อันดับที่หกตำนานในสงครามเวียดนาม ในช่วงเวลาของสงครามเวียดนามทางหน่วยซีลเองก็ต้องลงสนามเพื่อรับใช้ชาติเช่นกันซึ่งหนึ่งในตำนานของสงครามในครั้งนี้ก็คืออัตราส่วนที่พวกเขาสามารถสังหารศัตรูได้ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วหน่วยซีลหนึ่งคนนั้นสามารถสังหารศัตรูได้ถึงสองร้อยคนและตลอดทั้งสงครามนี้สมาชิกภายในทีมก็เสียชีวิตไปเพียงสี่สิบหกคนเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่แล้วเกิดจากอุบัติเหตุและขาดความระมัดระวังโดยมีส่วนน้อยที่ถูกสังหารโดยศัตรู อันดับที่ห้าการฝึกที่ถูกยกเลิก หนึ่งในวิธีการทรมานเชลยศึกที่มีมาอย่างเนิ่นนานก็คือการทรมานแบบสำลักน้ำเพื่อทำให้เชลยศึกนั้นขาดอากาศหายใจซึ่งวิธีการนั้นจะเป็นการมัดเชลยในท่านอนหงายใช้ผ้ายัดปากจากนั้นก็เอาน้ำราดให้เกิดความทรมานเหมือนกับการจมน้ำซึ่งวิธีการนี้แม้แต่ทางเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ก็เคยใช้ในการเค้นความลับจากผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะและทางฝากฝั่งของหน่วยซีลนั้นก็ใช้วิธีการทรมานแบบสำลักน้ำในการฝึกและการคัดเลือกเข้าหน่วยซีลด้วยเช่นกันโดยพวกเขาคิดว่าการฝึกแบบนี้จะทำให้หน่วยซีลไม่คายความลับเมื่อพวกเขาถูกจับแต่ทว่าในเวลาต่อมาวิธีการดังกล่าวก็ถูกยกเลิกไปเนื่องจากหลายฝ่ายมองว่าเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นักเพราะต่อให้เค้นจนเชลยยอมพูดออกมาแต่คำตอบที่ได้ออกมานั้นมักจะมาจากความกลัวและอาจมีความน่าเชื่อถือต่ำอีกทั้งถ้าหากเป็นการจับแพะรับบาปคนที่ถูกทรมานแบบนี้ก็จะกลัวจนต้องยอมรับออกมาทั้งๆที่ตัวเองอาจไม่ได้ทำอะไรผิดเลยด้วยซ้ำและนอกจากนี้การฝึกฝนดังกล่าวในหน่วยซีลก็แทบไม่มีใครสามารถอดทนจนผ่านเกณฑ์ตามที่พวกเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้เลย อันดับที่สี่ดูการฝึก แม้ว่าการฝึกส่วนใหญ่ของหน่วยซีลนั้นจะไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนแต่ทว่าก็ยังมีการฝึกบางส่วนที่คนภายนอกสามารถสังเกตเห็นได้และมันก็เป็นที่นิยมมากซะด้วยโดยคนทั่วไปนั้นสามารถเห็นการฝึกของหน่วยซีลได้เมื่อพวกเขาเดินทางไปที่ชายหาดของเกาะโคโลราโดของรัฐซานดิเอโกซึ่งที่นั่นก็จะสามารถสังเกตเห็นการฝึกได้จากระยะไกลโดยส่วนใหญ่จะเป็นการฝึกขั้นพื้นฐานและในทางตรงข้ามหากผู้ที่เข้ารับการฝึกในหน่วยซีลคนใดไม่สนใจการฝึกหรือพยายามทำตัวเด่นหรือเรียกร้องความสนใจจากผู้คนที่เข้ามาสังเกตการณ์ผู้ฝึกรายนั้นก็จะถูกผู้บังคับบัญชาลงโทษ อันดับที่สามสุดยอดสไนเปอร์ นายคริสโตเฟอร์ สกอตต์ คลายถือได้ว่าเป็นสุดยอดสไนเปอร์ในตำนานของหน่วยซีลเขาเคยเข้าร่วมภารกิจสงครามในอิรักถึง สี่ ครั้ง ซึ่งจากตัวเขาเพียงคนเดียวก็สามารถสังหารศัตรูได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ด้วยความแม่นยำทำให้เขาได้รับสมญานามว่า The Devil และ The Legend เขาได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัล Silver Star Bronze Star ได้รับเหรียญรางวัลจากกองทัพเรือ และยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ทั้งที่เป็นแบบรางวัลเดี่ยวและรางวัลแบบทีม โดยนายคริสโตเฟอร์ สกอตต์ คลายได้ปลดประจำการในปี สองพันเก้า ซึ่งก็มีการตีพิมพ์ชีวประวัติของเขาในปี สองพันสิบสอง โดยมีชื่อหนังสือว่า American Sniper จากนั้นก็มีการดัดแปลงทำเป็นหนังอีกที แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ในปี สองพันสิบสาม เขาถูกลอบสังหารที่สนามบินจากฝีมืออดีตนาวิกโยธินของสหรัฐอีกคน อันดับที่สอง ผู้หญิง หลายคนนั้นอาจจะสงสัยว่าหน่วยซีลนั้นเปิดรับผู้หญิงหรือไม่ หรือมีหน่วยซีลที่เป็นผู้หญิงบ้างหรือเปล่า ซึ่งที่จริงนั้นในอดีตนั้นไม่มีการอนุญาตให้ผู้หญิงเข้ามาสมัครได้เลย แต่ทว่าในปัจจุบันพวกเขาก็เปิดโอกาสให้ผู้หญิงสามารถเข้ามาสมัครได้แล้ว ซึ่งที่ผ่านมาแม้จะมีผู้หญิงเข้ามาสมัครอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถผ่านการคัดเลือกจนได้บรรจุเป็นหน่วยซีลจริงๆ อย่าว่าแต่ผู้หญิงเลย เพราะจากสถิติพบว่าผู้ที่เข้ารับการคัดเลือกกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ขอลาออกไปหลังจากผ่านการฝึกได้ไม่เกิน หก เดือนเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ล่าสุดในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีทหารหญิงคนหนึ่ง สามารถผ่านหลักสูตรพลประจำยานลำน้ำสงครามพิเศษได้ ซึ่งนั่นก็คือหน่วย เอส ดับเบิลยู ซี ซี ที่เป็นหน่วยสนับสนุนการทำงานของหน่วยซีลอย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว และการบรรจุเข้าหน่วย เอส ดับเบิลยู ซี ซี ของเธอนั้นก็เป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเลยทีเดียว อันดับที่หนึ่ง ทีมสังหารบินลาดิน อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าหน่วยซีลนั้นมีการแบ่งออกเป็นหลายทีม ซึ่งหนึ่งในทีมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือทีม ซิกซ์ ที่ปฏิบัติการส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นเป็นความลับ และทีม ซิกซ์ ที่ว่านี้ก็เป็นทีมที่สามารถสังหารอุสมะบินลาดินได้สำเร็จ และถือได้ว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของหน่วยซีล จนมีการนำเรื่องราวของพวกเขาไปทำเป็นหนังสือและสารคดี แต่ทว่านอกเหนือจากเรื่องราวเหล่านี้ บริษัท sex toy ชื่อดังอย่าง Fleshlight ก็ได้ทำการส่ง sex toy ไปให้สมาชิกทีม ซิกซ์ เพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับการรับใช้ชาติ โดย sex toy ดังกล่าวมีชื่อว่า Stealth ที่ทางบริษัทอ้างว่ามันคือ sex toy ที่สังเกตได้ยาก เมื่อคนอื่นมองเข้ามาก็แทบจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การนำ sex toy ไปใช้ในเขตสงคราม มันก็คือสิ่งที่ผิดกฎของทางกองทัพ